มันกระสดน้ำมันมันทาง
สบายดีพี่น้อง
อีนี้ เปลืองอะไรนะหารสุด
สบายดีเป็นสุขุสุขคนพี่น้องปอง
น้ำมันเถื่อนนะครับ
นอนแล้ว
ไป
นอนเพื่อนลูกแปดแล้วดาว
กำลังจะห่อเนื้อลูกเป็ด
ฮอดแล้วบ่ได้
ขนาดเดินข้างหน้านะ
กำลังกำลังพี่น้อง
อยู่ป่าเลยนะ โอ้ย
สู เอ้าคือมีผัวบาทนี่
โอ้ย
กำลังพี่น้องปองไป ในรอบสองปีเนาะ
อ่า
สาม
สามปีพี่น้องไงตอนนั้นมาก็ป่วยเกาเหลา
บ่จบบสิ้นปีนี้ก็สิตัดสินใจเอาลูกมันไปเลี้ยงให้ซะ
มึงดูหน่อย
จบ
ลุมบ่อ
มันอะไรแท้มันคือบวิทย์แท้กับกูนี่คือเอาลูกมันไปเลี้ยงให้
มันแม่นอยู่ซ้ายมือเนี่ยบ่เฮือนเขานะ
หลายเดือน
<coughs> สิเห็นแล้วพี่น้อง
รอลุ่นรอส้มเนอะจ้ะ
ไปแล้วหอดแล้ว อู้เนี่ยเบิ่งป่า
จับดีๆในกล้องนะอ้วน
เนี่ยเบิ่งป่าเบิ่งโคกก็เป็นตะเมื่อยนะพี่น้อง
นั่น
อืม
เพื่อนลูกแปดละฮะนะนะ
ฮอดเลยพี่น้องเฮือนลูกเป็ดจ้
หอดแล้ว
มันมีห่มอยู่นี่
า
หอดแล้ว
เอาเพื่อนล้างนี่คือมีตู้เต็มอยู่
นี่นี่นี่
ใครแต่เขาว่าเอาตู้เย็นไปเนาะตั้ง
โอ้บันไดสุกอารมณ์แบบนั้นหรือเปล่าสู จอดอยู่พี่นะ
อืม อืม
บันไดอยู่ใส่บาน
ฮอดเลยพี่น้อง
มาแล้วโอ้ย
ลงไปว่า
เดี๋ยวขนมกรอบๆจะมุ่นเบิด
พี่น้อง
พอแล้วจ้า
เกิดสิฮอดแข่งที่ขาสั้น
ลงมาเลยคุณนาย
ตากแดดจะเป็นวิน
ลงมาหน่อยนางมึงไปวินบ่
อุ้มลงมาแม่มันเป็นวินนะ
ไงแบกลูกลงเช้าลงมาหน่อยแม่
มามาไม่อยากจะลงทางนี้
เออลงมา
นั่งรถสามชั่วโมงนะแม่
สามหรือสี่
สี่
ออกมาเก้าโมงชั่วโมงนะ
เออ
เออพวกน้ำลัง
เอาออกแปดชั่วโมงสี่สี่ตีหนูในนั่งรถสี่ชั่วโมง
คือคือพับคือแม่น่ะออกแปดโมง
มาหอพอดีสิบสองโมงตรงพี่น้องเลย
เที่ยงพอดีไปเยื่อมาหอดนี่
เที่ยงพอดี
แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ลงคลิปตอนใดเด้อพี่น้องเด้อ
สัญญาณพอดีพี่น้อง
อืม
เรื่องมันอาจจะมีสัญญาณจริงเพราะว่าลากมันบริไกลไปไหน ลากในบ้าน
อืม กูกำลังเลี้ยวหาหัวคันไดเขาอยู่ทางไหนวะ เออนี่หัวคันไดนะ โอ้โหย บันไดลูกแปดพี่น้อง
ผูกเชือกไว้
บ่ ปลูกเสือกบ่เพราะว่าอันนี้นะ
มันสิรุดออกบ่ล่ะ
มันจะรุดออกไปเลยนะ
ตาย
โอ้ย
ก็ไม่ใช่ซ้อนก็ปัวมาขึ้นจะฮักครับ
เรียกปาก
ได้ยังก็ขืนได้เนาะ
จ้าตัวอย่าง
ได้ยังขืนได้น้องใหม่
หาหมูย่อเฉาแล้ว
ไม่หนูจะตัดว่าในสายบอก
ดงขุนตัน
ทางในดง ไกลบ่
ไอ้ทรายยังอีนุ่งตุงนั่งอยู่นะ
ไปตากผ้าเอาซะ
บ่ มาอุ่น ทรายยังดำๆอยู่นะ
สายตาพอ
ว้า โธ่
ตากของเพื่อนเลยเนาะผ้ากัน
เออ
เอามานี่ เสื้อผ้าทุนเก็บแน่ก็ได้มันใส่ได้นั่นลูกคุณ
ไอ้ยังนี่นะ
ยังยายไปอยู่
กินน้ำน้ำ
น้ำสางบ่
น้ำกิน
ใส่ทั้งถั่วอ้วน
เดือนหลังนี่นั่น สร้างได้จักปีแหละ
โอ้ยหากระสามสี่ปีดีแล้วเขาจะ
สังเกตเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ลาวตักผ้าเขาเด้อ
อ๋อสร้างวางช่วงอันสองสามปีขึ้นหลังนี่บ่
เออชุบ
โดย
ตะกี้มัน
ยังคือเหม็นนั่นน้ำมันแท้
ดอดเนี่ยเสีย
ทางทางกินน้ำนี่ล่ะ
บ่เห็น
จ้า
น้ำมันคือเหี้ยแต่ทางใช่ไหม
ฮะ
มันข้าวน้ำมันมาถอกลงหน้าแล้วบ่สิได้กินสิเนาะ
จักแล้วเขาก็บอก
นั่นน้ำมันเหม็นนะเหม็นนะ
เออแม่นนะดูน้ำมันเต็มเลย
เดี๋ยวกินนะ
เออ
เออ
มาเบิ่งได้ไหม
เอา
จักมีคนทอกใช้ช่วงนั้นไฟมันกินอยู่ได้ หายไปกินอยู่
มีคำว่าถอกน้ำมันใช่หรือบ่
น่ะน้ำมันเหี่ยสาทรายนี่
เออ นั่นเองมันมันเป็นน้ำมัน
โอ้ยน้ำมันเหี่ยลงมาแต่เทิงพูน
เนาะเออพอดี
เออ
น่า
มันย่อยลงมาแต่พุ่น
น้ำมันยังระบาดนี่
น้ำมันรถไถได้มันย่อยคือ
น้ำมันรถไทยไปจัก
มันอะมันย่อยลงมาเออ
ย่อยลงมาแต่เทิงพูน
ตายรถบาทนี่
จบก็ว่าสารน้ำกิน
มาจัก
อืม
เป็นน้ำมัน
ไป
อ้าวไข่ไก่ผมมาไข่อยู่นี่ไข่หนึ่ง
ไก่สู้หิวข้าวแล้วสู้เอ้ย
ปลาผมหอยจนหล่อย
หั่นน่ะน้ำมันเขาเจ้าก็ยังมีอยู่ซั่นน่ะ
มาหาว่าโคตรป่าเนาะ
ไม่ชุ่ม
บ่
อืม
บันไดแต่ในดาวเขามันเทศเอาไม้เสร็จเห็ดเนาะ
คือบ่เห็ดที่ดีแน่ทันใดนะเอาไม้เส้นไว้ยังเห็ด
เออไม้เสร็จก็มีอยู่น่ะ
โอ้ยออกมันบ่ไหวเด้อ
โอ้มันรูดเบิดเลย
ไม้เสร็จก็มีอยู่เนาะก็ไม่เทศเอาไม้เสร็จแล้วใคร
ขึ้นได้ได้นี่
ตาย
มันรูดเบิด
อ้วนบ่กล้าขึ้นเนาะอ้วน
เนาะ
กล้าขึ้นอยู่บ่
อันนี้
อ้วนก็คือได้
บุกล้าอะไรอ่ะ
ได้ปากทำได้
บันไดของกระยาเห็นบันไดจะไหนไหม
เบิ่งน้ำมันด้วยนะน้ำมันยังท่วมนะฮะ
บันไดก็ไปแล้วเนาะสองขัน
ถูก
กล้าดอกนี้
นี่มันได้ลูกแปดนะ
ค่ะ
โดย
ค่ะ
แหม่ถูกไม่ได้เป็นตะกี้ โห
มันรุดออกเชือกผูกมาเลยโอ้ยตายเลยโอ้ย
เอามันรุดเหรอ
จะขึ้นได้อันนี้นะ
โอ้ โห ที่วันนั้นกูจับออฟวะ
โอ้ย จะสิรุดเนี่ย
มีลูกเคยตกอยู่บ่
ตกไหน
ตกเด้อผมบ่ตกอะไร
คอยก็ตกคือกัน
อืม
มามึงเลยตก
โอ้ย
เพิ่งกินทดลอง
บ่ว่าแต่โต๊ะอุ่นเลยมึงหอดเป็นพิการกูสิบอกซะ
เห็ดไม้ก็ไม้เส้นนี้ ไม้เส้นจะมีเห็ดไม้ครับ
อยู่ก็มาขันซ้
อย่า
ว้าวล้วน
เห็ดไม้จะได้หัวกันได้หรือว่า
ว่ากู
บอเอาไม้เสร็จนะมันก็ใครแน่
แม่
ฮะ
มันจะเสียงคนควรนะ
นั่นแหละ
โทนี่น้ำมันยังตกลงมาน่ะ
ทำคำซอยเบิดกับเรือเฮือน
แต่นี่แม่ตอนกระปัวเอามาบ่ได้ดอก
นี่บอก คำซอยเบิดในเรือเฮือนมันก็เป็นก่อนกัน
เออ
เออเออ
คือไม่เชื่อเนาะ
เอ่อ
กูบอกกล้าขึ้นได้อูแล้วกูขึ้นไปรีวิวทั้งเทิง
คอยชื้นคอยยองขึ้น
อันนั้นก็สวนนั่นสวนชุมเจ้าบ่อุ่น
โดย
เออ
ดินห่อใต้เกาะ
ดินในกว้างอยู่ด้วยแหละ
ดิ้นหอบแต่บอลใส่
เบิ่งสิรีวิวให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง
ท่านผม
หัวข่าหัวหยังเขาก็มีอยู่เด
เรียบร้อยแล้วจ้า
้
ท่านก็แบบได้ดาว
ครอบครัวลูกแฝดบ้านลูกแฝดเฮือนลูกแฝดค่ะ
ดาวดอนใจอีกเหมือนเลยนะ
กูตกใจบันไดลูกแฝดทูแต่มันผักตีนกู
น่ะต้นข่าต้นมะฮุ่งเขาก็มีอยู่
มึงไปครึ่งนึงอยู่หันล่าง
อืม
เฮ้ย
ที่มันใช่เลย
อืมไปยืน
รถถีบบ่นี่นะ
ลอยแข้งลอยขาบันโลลิโดดลงเลย
ยังใหม่ข้างล่างคือมนุษย์นะนี่ล่ะ
ไปแล้วเท่านี้
กะ
ลงมาพี่ลูก ลงมาเก็บอีกอย่างอ่อน
ลูด
ฮะ
ลุงจะเอารถมาจอดอย่างนี้
แบบ
จักเขามันก็ได้เท่าไรเท่า
เมื่อยเด้ขออนุญาตนั่ง
เออเก็บออกเก็บออกเดี๋ยวลุงจะเอารถมาจอดนี่
ส่งกับพระซ้ายส่งก็ได้
เดี๋ยวนี่ละ
อืม
อันนี้บ่นั่งกินข้าว
แบบนอกเฮือน
อ๋อ
โอ้สูงสมควรเนาะบันไดนี่
เด้เขากระปลูกมาหุ่งอยู่นะมันทำมาเป็นหมากสิวันนั้นสะเฮ้ย
ค่ะ
ต้องระวังเขาบ่ปลูกยัง
มะฮุ่งหัวข่ามีเบิด
สาม
ปลาสุบาวดาวคือมากะขึ้นวะ
เฮ้ยแต่เขากินข่าแล้วมันก็เผาตกกระได
ได้ก็ใส่วิชาตัววาวอยู่
นางอ้วนซาบันไดเขาสินุ่งอ้วน
วิชาตัววาวคือ
ไม่มาข่าวถาพอ
รีวิวเรียบร้อยบ้าง
ปีนขึ้นเลย
บ่บ่บ่
อย่าเสียวหกเนี่ย
แค่ย่างนี่
เออเฮือน
บ่ไหวดิ
สวัสดี
โตเจซอนยันแต่บ่งาม
บ่ได้ผมอยู่
ผมอีแม่หยุ่งเบิด
ผมปิวเสียวสตาดัง รถไทยตีแต่รถไทยน่ะ
แอมพอได้อยู่ได้เนาะ
ข้าว่ากันกับลูกสาวก็เป็นก็เป็นทางรถไทยมาที่ไหนเมื่อจะตีบ่ได้
นั่ง
อืม
จะตีบ่ได้ก็บอกกับลูกสาวก็ไปทำขี่รถไทยออกพี่นะ
เอารถไปจอดได้
นี่ได้เจ้ากับบ้านเรียนซอย
เดี๋ยวมาตัดเอาไปเอาไป
ดูเมียชน
เนี่ย สวัสดีค่ะ
หนังสือเขา
พ่อเพื่อนพ่อลูกเป็ดนะคะ
เกี่ยว ยังยังเหยียบเด็ก
เดี๋ยวไม่เอาเด้อ
ห้วยอุ่นก็จะไปหาหน่อไม้ใส่น่ะนะ
มันจะมีหวย
เจ้าห้าแต่แต่ช่วงออกลายๆเลย
เออเจ้าก็หาไว้บาดนี่นะ มันเป็นนะ
บอกป้าลุงอ่ะนำไปถ่ายอย่างนี้หน่อยไกลๆนะ
ใช่เลยโอ้ยนี่ ดีใจบ่มาหอดเทือนแล้วดีใจบ่
สบายดีป่าลุ
อันนี้มันใกล้
ง
ฮะ
เอา
สบายดีป่าลุงไอ้
ดีใจบ่ลูก
ขืนได้ไหนเกาะ
สบายดีป่าลุงบ้านหอด้เฮือนเลยเด้
โอ
เย้
อ
โอ้ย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 
ทางซอง
แฮปปี้ เอเชีย
ไหน
เอเชีย
อะไรอีน่ะใครคนนี้พอบอกไปขึ้น
สวัสดีปะลุง สวัสดีแล้วงาม
บ่ได้ขึ้นบ่
อีเอ้ยมันบ่ได้อยู่นี่
พ่อประธานมาหอดเดี๋ยวพี่น้องก็สิมามาหอดก่อน
บ่แล้วหมัดบ่ดี หมัดใหม่หันลอย
เบิร์เบิร์ขอเบิ่งบรรยากาศนะเชิญก่อนขออนุญาตใส่เสื้อ
<laughs>
ถ่ายกูเลยสูอ้วน กูว่าคืนเพื่อนลูกแปดนี่
หัว หัวกันได
เบิ้งแน่ กูย่านเด้
เออลูกลูกสิวเนาะ
หัวกันไดลูกแปด
แล้วมันกี่ฮะ
โอ้ย
จ่องไหมแม่เอ้ยจ่องไว้
จองนั่นมาแล้วเฮ้ย ตัวมันหลอนจะเป็นจังหวะ
ฮะ ได้หลงตา ยับกลับไปอีก ยับกลับไป เออพอแล้ว
รถบักน้อยนะรถบักน้อยแอบแยบ อืม
โอ้ย สั่นหัวข้อจะไม่หัวหลอกคุณมาก จะมุ่งจะถึงจะฐาน
ขออนุญาตเจ้าสีเจ้าซานเจ้าเฮือนเจ้าซาน
เราเลยเป็นคนออกแบบ มันยัง
ไข่ในลูกหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย <coughs> พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้ะ สบายดีจ้ะ
ผมยิงมาลมพัดลง
ในใช้ประตูทางขาวน่ะ
ถอดออกด้วยนะมี